ในช่วงระหว่างวันที่12ถึง17พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับนายกเศรษฐาทวีสินได้ไปประชุมผู้นำเอเปคกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและก็ถือโอกาสนี้แหละครับทำหน้าที่เซล์แมนประเทศไทยเชิญชวนบริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลกให้มาลงทุนในประเทศไทยถึง15บริษัทด้วยกันนะครับ บริษัทแรกก็คือบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเทส l a ครับก็มีการเชิญชวนให้เทสลานั้นมาตั้งฐานการผลิตรถไฟฟ้าในประเทศไทยครับบริษัทที่ 2, ครับฮิวเล็ตแพ็กาดครับก็เชิญชวนนะครับให้มาตั้งฐานการผลิตแล้วก็ตั้งสำนักงานสาขาภูมิภาคในประเทศไทยครับบริษัทที่ 3, ครับบริษัท a n a l o g Device นะครับบริษัทผลิตแผงวงจรรายใหญ่ระดับโลกนะครับ ท่านนายกก็เชิญชวนให้มาขยายการลงทุนเพิ่มเติมในประเทศไทยครับและบริษัทที่4นะครับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google นะครับซึ่งเขาก็เลือกที่จะมาตั้งศูนย์ Data Center ในประเทศไทยและบริษัทที่5ก็คือ Microsoft นะครับซึ่งมีการศึกษาเรื่องการมาลงทุนนะครับ n t t r Center ในประเทศไทย และบริษัทที่6ครับ Amazon Web Service นะครับซึ่งเขาจะมาลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของระบบคลาวด์และตั้งศูนย์ Data Center ในประเทศไทยด้วยงบประมาณกว่า1,90,000ล้านบาทเลยทีเดียวครับและบริษัทที่7ครับ Walmart นะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เชิญชวนนะครับให้มาดูวัตถุดิบในประเทศไทยเพื่อนำไปขายที่ต่างประเทศพร้อมกับเชิญชวนนะครับให้มาตั้งศูนย์กระจายสินค้าในประเทศไทยครับ บริษัทที่8ครับเวเทนดิจิตัลนะครับผู้ผลิตฮาร์ดดิสต์รายใหญ่ของโลกซึ่งเขาก็ามีฐานการผลิตหลักในประเทศไทยแล้วเขาสนใจนะครับที่จะขยายการลงทุนเพิ่มเติมในประเทศไทยบริษัทที่9ครับ Open AI เจ้าของ Chat GPT นี่แหละนะครับนายกรัฐมนตรีก็เชิญชวนให้มาตั้งศูนย์วิจัยในประเทศไทยซึ่งเขาก็มองว่าทำเลที่เหมาะสมนะครับก็คือจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับ บริษัทที่10 a ครับแอปเปนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เชิญชวนให้ขยายฐานการผลิตในประเทศไทยและบริษัทที่11ครับทิกต็อนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็หารือกับผู้บริหาร TikTok ในการช่วยกันโปรโมตนะครับซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยรวมถึงผลิตภณัณฑ์ Otop อของแต่ละจังหวัดด้วยครับและบริษัทที่12ครับ booking.com แพลตฟอร์มเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวรายใหญ่ของโลกนะครับหารเรื่องส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยและบริษัทที่13ครับบริษัทซิตี้นะครับซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านการเงินของโลกนะครับที่จะมีการร่วมกับไทยจัดโรดโชว์โครงการแบรนด์ิทของไทยครับและบริษัทที่1 4ครับเมตาหรือว่า Facebook นี่แหละนะครับที่จะร่วมมือกับไทยครับป้องกันเรื่องของมิจชาชีพออนไลน์รวมถึงจะช่วยผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยครับ และบริษัทสุดท้าย Nvidia ดียนะครับที่นายกรัฐมนตรีก็เชิญชวนนะครับให้มาร่วมมือกับบริษัทในไทยในการพัฒนาเรื่องของ AI ครับนี่คือ15บริษัทนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นไปทำหน้าที่เซลแมนประเทศไทยเชิญชวนให้มาลงทุนในประเทศไทยนะครับอย่างน,น้อยก็มี Google Microsoft และก็ a m ม z w n w s e s v r v i c e ครับ ที่สนใจแล้วก็ตอบตกลงจะมาลงทุนเพิ่มเติมในประเทศไทยกว่า3 0 0 0 0 0ล้านบาทเลยทีเดียวครับ